อ้าวถัดไปครับในเรื่องของการรับไม้ต่อเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม APEC นะฮะ โดย รัฐมนตรีนะฮะจะ รับมอบเป็นเจ้าภาพการประชุม APEC ของไทยนะฮะในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยธีมการประชุมครั้งนี้นะครับ ก็คือ APEC Thailand สองพันยี่สิบสอง Open Connect Balance นะครับ คือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลแหมนะเป็นคล้องจองนะ
อืม อ๋อ ฟังแล้วดูแล้วอนาคตสดใสนะครับ
เออ แล้วมีตราสัญลักษณ์ด้วยนะ
อืม
ว่าเป็นฉลอม
คือเขามีการประกวดกัน
อืม
จัดประกวดโดยคนไทยโอ้โห
ครับ
แล้วแบบคือผมดูที่เข้ารอบมานะ คือสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ฝีมือคนไทยอ่ะ
สวยๆนะงั้น
แล้วก็ตัดสินเหลือเอ่อเพียงหนึ่งนะเป็นโลโก้นะครับ
เออ ครับ อ่ะเนี่ยฉลอมเนี่ยออกแบบโดยคุณชวนนท์
ครับ
วงศ์ตระกูลจง เขาบอกว่าเนี่ยต้องการที่อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ย
อืม
มาอย่างยาวนาน
ครับ
นะครับทางในด้านของการค้าและเศรษฐกิจเออจริงนะ
เจ๋ง
ฉลอมนี่ นะทั้งการค้าและเศรษฐกิจเลย
คืออันนี้คือแบบต่างๆที่เข้ารอบ
ครับ
สิบแบบมั้งประมาณสิบแบบสุดท้ายเนี่ย
อืม
โอ้โหสวยๆงั้นเลย
ครับ อย่างที่บอกนะฮะ ส่วนประเด็นสำคัญในการที่ไทยจะผลักดันนะมาดูแล้วกันนะครับมีสามด้านด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับด้านแรกคือด้านส่งเสริมการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและครอบคลุมเพื่อผลักดันการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนและสมดุลในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมให้ทุกคนนั้นสามารถเข้าถึงเข้าหากันได้นะครับ
ครับ
ด้านที่สองครับด้านการอำนวยความสะดวกด้านการค้าและการลงทุนซึ่งตรงนี้ครับถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของ APEC เลย
ครับ
นะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบรรลุความมั่นคงในระยะยาว และด้านสุดท้ายครับด้านการฟื้นฟูความเชื่อมโยงโดยเฉพาะการเดินทางและการท่องเที่ยวเพื่อเร่งฟื้นฟูและการเจริญเติบโตในภูมิภาคหลังยุคโควิด สิบเก้า
ครับ
ซึ่งนายกก็บอกว่าการประชุมเนี่ยต้องมีความรัดกุมในเรื่องของระบบสาธารณสุขด้วยนะ เคร่งครัดนะครับไม่ว่าจะเป็นในการตรวจต่างๆทั้งก่อนและหลังการประชุมนายกบอกไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญ
อืม ครับ
นะต้องทำอย่างเข้มงวด นะครับแล้วก็จะมีการ เรียกเรียกว่าบันทึกเทป พิธีส่งมอบการเป็นเจ้าภาพด้วยเนาะ
อ่าคือพิธีส่งมอบที่เรารับจากนิวซีแลนด์คือสิบสอง
เดี๋ยวจะมาเผยแพร่ด้วยนะใช่ไหม อือฮะ
พย
เออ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 นะฮะ
อ่านะครับแล้วก็จะมีการเผยแพร่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ สิบสาม พย นะครับ ท่านสามารถติดตามทั้งสดและย้อนหลังได้
แม่ ครับ
นะครับ ในเครือข่ายสื่อของกรมประชาสัมพันธ์นะ ทั้ง เอ็นบี
อืม
ที นะครับ เอ็น บี ที World ช่องภาษาอังกฤษ และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นะครับเดี๋ยวในสื่อของเรานะครับ
อืม ครับ
เอ็น บี ที Central เดี๋ยวก็คงจะมีภาพแล้วก็อินโฟกราฟิก
อืม ใช่ใช่
ให้ได้รับชมกัน
ครับผม
นะครับก็
อ่าก็เป็นข่าวดีนะถือว่าการรับเป็นเจ้าภาพในการประชุมแน่นอนแหละคือทำให้เขาเห็นศักยภาพของประเทศไทยของเรา
ครับ
แล้วก็จะเกิดการกระตุ้นในเรื่องของเศรษฐกิจตามมาด้วยนะฮะทั้ง
ครับก็เดี๋ยวปีหน้าเนี่ย
ทั้งในทุกระดับเลยเออผมว่ามันจะกระตุ้นทุกทุกระดับเลยนะเศรษฐกิจอ่ะ
ฮะ อ่ะ คือปีหน้าเนี่ยผู้นำมหาอำนาจของโลกเนี่ยจะมาประชุมกันที่เมืองไทย
อือฮึ ครับ
นะครับก็น่าผมจำไม่ผิดน่าจะเดือนช่วงเดือนตุลาหรือพฤศจิกา
อือฮึ
ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัยก็เรียกว่าเราจะเป็นทั้งโลกจะจับจ้องมาที่ประเทศไทย
ครับ อืม อืม
ถือว่าเป็นการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของเศรษฐกิจและความปลอดภัยนะครับ
ใช่ ครับ